โอเค
รอบแรก first round
เริ่มยังนับก่อน
หนึ่งสองสาม จะได้ไหมหนึ่งตา
ต้องตีพร้อมกัน อยากตีคนละสี
น่าจะจบไลฟ์ประมาณ4 ทุ่มพอดีอะ
ได
นี่หลุด้ก่อนนี่หลุดก่อนนี่หลุดก่อน
แพ้ทั้งคู่ 1-1
นี่พี่หลุดก่อน หลุดก่อน
ฝั่งสีน้ำเงินหลุดก่อน
นี่หลุดก่อน เบ้ เบ้
บิลกิน 1-0
หนึ่งแต้มแล้วนะครับเตรียมลูกไว้เลยนะครับ
อยากลงเลยแล้วรูปอ่ะ เย้
พี่โกงอ่ะพี่โกงอ่ะ พี่โกงเขาจับมือผมเขากดของผมอ่ะ
กรรมการว่าไง
ฟาวปรับเลย2-0
สนุกไงเลยประลองกัน
ไม่ใช่ ขี้โกงอ่ะดูดิผมเนี่ยเขาจะลงตัวไปไม่โกงโกงงี้ได้เนี่ย2-0เลย2-0
2-0เลย1-1
โอ้โหกดดัน
อ๋อสวยให้เสมอ
เสมอ
เสมอไม่ได้เอาบวกคนละหนึ่งเหรอ
หนึ่งเท่า
หนึ่งเท่าได้ไงอ่ะไอ้นี่ก็มันชนะดิ
มันจะได้อะไรหนึ่งเท่าอยู่เลยตั้งสามไง
ยังไง 3-0
ไม่ใช่ถ้าหนึ่งถ้าได้คนละหนึ่งก็ต้องเป็น2-1ไงให้คนละหนึ่งเสมอไง
หนึ่งอะไรก็ต้อง1-1ดิ
เอาอย่างนี้ก็แสดงว่ามันชนะดิ
ชนะยังไงอ่ะ
ก็ตาตะกี้ไงเธอชนะไง
ก็1-1ไงยังไม่ชนะไง
ก็ 1-1 ไง
เอาแสดงว่าเธอชนะไงตาตะกี้
ก็ใช่ไงก็ชนะไง
ขี้โกงอ่ะสนับสนุนคนโกงอ่ะ
ก็ 1-1ใช่ไหมมันเหลืออีก3เกมไง
เออเดี๋ยวต้องสามเกม
สนับสนุนคนโกงได้ไงอ่ะ
เอาลองเล่นอีกทีนึงก่อน
สอง สอง
ยังไม่ได้กดเลยอ่ะ
อันนี้ไม่รู้จะช่วยยังไงนะ
นี่จะโกงทุกทางจะเอาโกงทุกทางเลย
อ่ะตาสุดท้ายถ้าพี่พีแพ้อีกก็คือ
พี่พีต้องเป็น
กินชนะ
ลงรูปเหรอ
คนลงรูป
ได้รูปพี่มีเยอะเลย มันไม่กดเลยมันรอพี่กดอย่างเดียวแล้วมันจะแพ้ได้ไง
นี่กดอยู่เนี่ยกดอยู่เนี่ยเห็นไหม เนี่ยกดอยู่เนี่ยไม่กดตรงไหน
อย่าไปกดมั่วๆเลย
เนี่ยกดอยู่เนี่ยไม่กดตรงไหน
ไม่เห็นจะกดเลย
เหมือนจับสองคนมาเถียงกัน
เออ
เนี่ยกดอยู่ตลอดเลยเห็นไหม
ดูกดดิกดดิ
เนี่ยกดอยู่เนี่ย
โอ้โห
เนี่ยกดอยู่ตลอดเลยเนี่ย เนี่ย เนี่ยด่าเขาแล้วทำเองทำเอง ตัวเองเท่านั้นมันว่าชาวบ้านเขา เนี่ย
เอ้ย
หลอกหลอก
เหมือนไลฟ์ค้างไปหรอไม่ใช่นะ สองคนนี้ค้าง
เนี่ยถ้าเธอกดอย่างเงี้ยมันก็ไม่หลุดอ้าว
อ้าว
แพ้เลยโอ้โห
ไม่ได้
แพ้เลย
ไม่ได้
แพ้เลยจบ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 
อันนี้ไม่นับตอนนี้มันโกงเกิน
ไม่ได้ไม่ได้
จบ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 
ไม่ได้ต้องอีกทีหนึ่งอันนี้คือฟาว
ไม่
2-2
ได้กี้มันไม่ฟาวเหรอ
เลยกัน
ไม่
2-2
ได้กี้มันไม่ฟาวเหรอ
เลยกันหนึ่งตัดสิน
เพราะใช้นิ้วดันขึ้น
เมื่อกี้มันเอามากดของผมเลยอ่ะ
เห็นเลย อ่ะอีกรอบเดียวอีกรอบเดียว
เอ้า เราเอียงอ่ะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
เอียงอ่ะ
เกินอ่ะ
โอ้โห โอ้โหนี่ไม่โกงเหรออย่างนี้ไม่โกงเหรอ
อ่ะอีกรอบเดียวรอบสุดท้ายรอบนี้ แต่ทุกคนต้องกดด้วยดิทั้งสองคนต้องกดด้วย
โคตรขี้โกงเลยอ่ะ นี่ผมต้องชนะไปแล้วเนี่ย
ห้ามกดเกินกี่วิอ่ะต้องกดในกี่วินาที
10 วินาที
โอเคอ่ะนับเลย
นี่ผมชนะไปแล้วนี่ขี้โกงผมตานั้นน่ะมากดของผมอ่ะ
สี่เดี๋ยวแยะ
อ่ะอันนี้คือตาตัดสินจริงละ
มากดของผมได้ไงอ่ะ
หนึ่ง สองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
อันนี้หลุดก่อน
พี่เมษาใครหลุดก่อน
อันนี้หลุดก่อน สีน้ำเงินหลุดก่อน
ดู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 
เดี๋ยว playback แป๊บนึงนะ
นี่ขอสีน้ำเงินหลุดก่อน
เฮ้ยหยุดพร้อมกัน
สีน้ำเงินหลุดก่อนจบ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 แล้วจบแล้วผมชนะ พี่พีต้องลงรูปนะครับเดี๋ยวพี่พีต้องลงรูปใน IG แล้วก็ติด #BKPP Surprise Live แล้วก็
ได้เดี๋ยวลงให้เลย
รูปที่ไม่เคย
อืม
มีรูปเต็มเลย
ลงมาก่อน
อืมอืม เอออยากลงรูปอยู่แล้วพอดี
อยากลงรูปอยู่แล้วด้วยเดี๋ยวลงให้เลย
รูป unseen ที่พี่จะลงนี่คิดไว้คือรูปแบบไหนคะ
เดี๋ยวรอดูฮะ
แบบมันจะแซบใช่ไหมคะ
มีอะไรเป็นไปได้มากกว่าที่ทำอยู่ทุกวันนี้อีกเหรอ มีอะไรที่มันเป็นไปได้กว่านั้นอีกเหรอ
พีพี
พีพีขี้โกง
ไม่มีเลย
พีพี ขี้โกง
พีพี win forever เห็นไหมบิวกินหลุดก่อนเห็นปะ
เขาบอกพีพีเลย
เอาอันนี้คนทีมจริงๆอันนี้คนทีมจริงๆเนี่ย
ไม่ใช่ ไม่คืออ่ะ
บิวกินหลุดก่อน
ถ้าตัดตาตะกี้ไปเธอโกงไปสามตาแท้เลยตาแรกอะ
เธอโกงอะไรจะไม่โกงเลยตาแรก
เธอโกง
เย้
ขี้โกงอ่ะขี้โกงอ่ะ
บิวกินไม่ยอมน้องเลย
รูปเขาเยอะผมไม่มีรูปช่วงนี้ผมไม่มีเวลาถ่ายรูปให้เขามีรูปให้เขาลงไปดีแล้วเขาเป็นคนขยันลงรูปไง
เพราะฉะนั้นกิ้นอย่าแกล้งน้อง น้องไหนอ่ะ
เออ
คุณเป็นน้องเหรอคุณอายุน้อยกว่าเหรอ
ผมอายุน้อยกว่า
มากกว่าครับ เอ้าแสดงว่าต้องกิ้นอย่าแกล้งพี่
ไม่เขาหมายถึงว่า หมายความว่าอย่างเช่นแบบท็อป อยากแกล้งท็อปคือเขาปกป้องผม
อ๋อ
กิน
กิ้นอย่าแกล้ง
อยากแกล้งน้องน้องก็คือผมไงอยากแกล้งผม
อ๋อ กิ้นอย่าแกล้งกิ้นนะ
เออ ใช่
โอเคประมาณนี้นะก็ขอบคุณน้องปอนมากนะครับที่
ฮะ ครับผมเป็นห่วง
คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกัน
We all know that's not what the fan meant to say, Billkin.
อ่านก่อน
พี่กินอย่า อะไรวะ อย่า อะไรว่าอะไรวะ
อย่า
อย่าดุน้องได้ไหมคะ
พูดตามความรู้ ตามแบบ วิธีคิดอ่ะ